ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ครับกับภาพยนตร์เรื่องใจฟูครับรับบทเป็นใคร character ยังไง
ในเรื่องใจฟูสตอรี่นะครับผมก็รับบทเป็นเสือครับ character ก็เป็นพนักงานสะดวกซื้อที่ชอบทำงานกะกลางคืนครับผมแล้วก็ เป็นคนที่จดจำรายละเอียดของลูกค้าทุกคนได้นะครับสามารถจำชื่อได้ว่าชื่ออะไรและชอบอะไรแต่ว่าสิ่งที่เขาไม่กล้าเลยก็คือไม่กล้าที่จะบอกชอบผู้หญิงคนหนึ่งฮะซึ่งก็คือฝนครับ
อันนี้เป็นหนังเรื่องที่เท่าไหร่เรื่องแรกป่ะ
เป็นหนังเรื่องแรกของผมเลย
เรื่องแรกเลยเนาะ
ฮะ
ครับเป็นยังไงบ้างกับที่เราเล่นซีรีส์มาเยอะๆแล้วเจอแบบการทำงานแบบหนัง
ผมว่า มันก็มีความจริงใจในการแสดงมากขึ้นแล้วก็ ด้วยความที่ว่ากล้องมันน้อยแล้วก็ คำพูดคำจาของตัวละครอาจจะน้อยทำให้การแสดงออกต้องแสดงออกชัดเจนด้วยสายตาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ กิริยาท่าทางหรือว่าข้างใน inner ออกมาเยอะครับ ซึ่งก็ยากนะเพราะว่า เราจะรู้สึกเราจะทำยังไงให้คนได้เชื่อจริงๆว่าเรารู้สึกแบบนั้น
ครับแล้วก็กับการทำงานอีกครั้งกับน้องฝนครับ
ครับ
ซึ่งแบบเข้าขากันอยู่แล้วไหมเราเคยร่วมงานมาก่อน
คือเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะ ช่วยกันได้ครับจริงๆแล้วฝนก็ช่วยเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าฝนทำงานภาพยนตร์มาค่อนข้างเยอะเยอะมากเยอะกว่าผมมากด้วย ก็ได้คำสอนจากฝนบ้าง
ครับผมแล้วตอนนี้ช่วงนี้มีซีรีส์เรื่องอะไร plan จะออก
ตอนนี้ซีรีส์ที่ on air อยู่ก็มี มาม่าโกโก้ครับผมเล่นกับพี่คริสหอวังฮะแล้วก็มี ใกล้แล้วฮะใกล้จะ on air แล้วก็เรื่องด้วยรักและหักหลังครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง My Sassy Princess ครับ
มีบทอะไรที่อยากเล่นแล้วยังไม่ได้เล่น
ตอนนี้บทอะไรที่อยากเล่นแล้วยังไม่ได้ลองเล่นเหรอฮะบทหมอมั้งครับ ควรจะได้เป็นหมอเป็นคนที่แบบเอ้ยดูแบบมีความรู้แล้วช่วยผู้คนได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อยากให้พูดถึงวันแม่ปีนี้หน่อยครับ
วันแม่ปีนี้แหละครับก็จริงๆแล้วผมรักแม่ทุกวันอยู่แล้วก็อยากจะฝากทุกคนนะครับให้รักแม่นะครับก็เคารพ แล้วก็นึกถึงบุญคุณนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นคนที่กตัญญูนะครับอย่าลืมโทรหาแม่นะครับถ้าใครอยู่ไกลจากแม่ก็โทรหาแม่บอกรักแม่ซะหน่อยนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยู่ใกล้ก็กอดเขาซะหน่อยนะครับผมรับรองว่าแม่มีความสุขแน่นอนครับ
ฝากเชิญชวนมาดูหนังเรื่องใจฟูด้วยค่ะ
ช่วงวันแม่เหมือนกัน
ได้ครับ ก็ฝากด้วยนะครับใจฟูสตอรี่นะครับรับรองว่ามาดูแล้วเนี่ยได้ความใจฟูอิ่มเอมกลับบ้านแน่นอนครับผมเจอกันนะครับวันที่11สิงหาคมนะครับในโรงภาพยนตร์ครับ
ครับ
ครับ